วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆมาชมรถเก๋งที่ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีดีมากๆนะผมวันนี้เราอยู่กับรุ่นนี้ฮะ Honda Accord Generation ที่ 10 แล้วนะผมก็ทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยนะก็มาหลายหลาย Generation แล้วครับผมตอนนี้เราอยู่กับคันนี้เลยนะครับเป็น Gen 10 เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะคันนี้ตัวท็อปสเปคดีนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ตองของรถขนาด D segment เลยก็ว่าได้นะครับเจ้า Honda Accord Gen 10 คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะเป็นไฮบริดเวอร์ชันที่ 3 เป็น Generation ที่ 3 ของไฮบริดของ Honda เขานะครับเป็นตัวท็อปสุดรหัสรุ่น Tech นะคันนี้มาพร้อมความปลอดภัยเต็มรูปแบบเลยนะครับ มากับ Honda Sensing นะ มีกล้องรอบคัน มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ มีในส่วนของเรดาร์ด้านหน้านะครับผม จนถึงแบบจุดหยุดนิ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ all speed นะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะผม มีตัวควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน คันนี้มีหลังคาสลูปอีกต่างหากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะผม เพราะว่าราคาค่าตัวจากตอนป้ายแดงเนี่ย 1,799,000 บาท ณ ตอนนี้ประหยัดไปถึง 500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับ คันนี้ครับอย่างที่บอกไปนะประหยัดกว่าป้ายแดงมาถึง 500,000 บาทเลยนะผมว่าตัวนี้เนี่ยราคานะครับผมอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ 1,299,000 บาทเท่านั้น ใครที่ป้ายแดงบอกว่าแพงเกินไปณตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะผมเป็นตัวท็อปสุดด้วยปี 2020 วิ่งมาเพียงแค่ 85,000 กิโลเท่านั้น และคันนี้ได้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับเป็นยางปี 2022 เดี๋ยวเรามาดูสภาพยางกันด้วยนะฮะคันนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นการดีไซน์ใหม่นะผมออปชันต่างๆ เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของฟังก์ชันเทคโนโลยีความปลอดภัยความไฮเทคของ Honda Gen 10 นะครับผมก็พี่ๆช่องรีวิวป้ายแดงเขาก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ อย่างคันนี้นะครับคุณก็ได้กล้องรอบคันแน่นอนว่าตรงนี้ก็คือกล้องก็จะมีกล้องรอบคันนะครับผมก็มีในส่วนของตัว เรดาร์นะผมที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะผมที่เขียนว่า Honda Sensing นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรดาร์นะผมกะระยะรถคันด้านหน้าแบบ low speed นะครับผม low speed ในที่นี้คือถึงจุดหยุดนิ่งแต่ไม่ได้แบบหยุดนิ่ง 5 วิ 7 วิ แล้วไปต่อนั้นอันนั้นคือจะเป็นแบบ all speed นะฮะแต่อันนี้คือถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็ตามรถคันด้านหน้าไปนะผมถ้าหยุดนิ่งเกินกว่า 5 วินาทีระบบก็จะถูกตัดการทำงานนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นระบบของ Honda Sensing ในเวอร์ชันนี้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยที่กันชนนะผมตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบบถอยจอดอัตโนมัติ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมสามารถที่จะถอยเข้าซองแบบเข้าซองเป็นแบบตรงๆ หรือว่าจอดขนาบข้างฟุตบาทอย่างเงี้ยนะจอดได้หมดนะครับผมเขามีระบบแล้วยังมีระบบช่วยออกจากซองให้ด้วย ซึ่งได้รีวิวในตัว Odyssey ไปแล้วนะผมตัวนั้นเนี่ยยังไม่มีระบบช่วยออกจากซองนะครับแต่เจ้า Honda Accord มีให้แล้วนะครับถือว่าดีมากๆและสีสวยมาก เป็นสีดำที่สีเดิมจากโรงงานนะครับผมแต่เอามาขัดเอามาเคลือบเอามาลงน้ำยาบอกเลยว่าเงาฉ่ำเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับถือว่าสวยมากๆเลยด้านข้าง ล้อของเขานะครับก็จะเป็นล้อสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะครับผมขนาด 18 นิ้วนะคือถ้าเทียบกับ Camry เนี่ยล้อ Accord จะดูซิ่งกว่านะครับดูซิ่งกว่าดูสวยกว่านะครับผมเพราะว่า Camry ได้ล้อแค่ 17 นะครับแต่ Honda Accord ได้ล้อ 18 แล้วก็เป็นสี two-tone แบบนี้ด้วยยางเป็นยางปี 2022 นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะสภาพใหม่กริบสวยมากนะผมตัวสีแต้มที่ยางยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยยางใหม่มากคุณได้ยางใหม่ๆ4เส้นเลยนะครับผมแล้วก็มีส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจแรงดันลมยางล้อไม่มีครูดไม่มีขูดฟุตบาทนะครับผมซุ้มล้อไม่มีคราบฝุ่นแดงไม่มีคราบขี้โคลนไม่มีคราบปูนซีเมนต์นะครับผมสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีการเป็นแบบวัสดุรีไซเคิลนะฮะเอามาบุด้านในนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการซับเสียงด้วยเรื่องของการซับความสกปรกพวกคราบขี้โคลนคราบทรายอะไรพวกนี้นะผมก็ทำได้ดีมากๆนะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามีกล้อง Honda ไม่ใช่มีแค่ Honda Lane Watch นะฮะใน Honda Accord นี่มีทั้ง2ระบบเลย Honda Lane Watch ก็มี นะครับกล้องรอบคันก็มีนะก็ถือว่าให้ออปชันมาดีนะครับผมก้านพวงมาลัยเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาทั้งสองข้างตรงหัวก้านเนี่ยนะด้านขวาคือ Honda Lane Watch ด้านซ้ายคือเรียกดูชุดกล้องรอบคันนี่มีให้ครบหมดเลยนะครับผมถือว่าดีแต่น่าเสียดายเขาไม่มีแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะในส่วนของ blind spot แจ้งเตือนแสงตรงกระจกมองข้างเขาไม่มีให้อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับด้านบนหลังคาสลูปแบบธรรมดานะครับผมมีแค่ตอนหน้าเท่านั้นนะครับผมเปิดปิดไฟฟ้ามือจับมีระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับผมมีให้ตรงนี้นะฮะเสาอากาศทรงครีบฉลามนะครับสวยมากนะผมเสาอากาศ shark fin นะฮะไล่มาถึงด้านท้ายในรุ่นที่เป็นตัวท็อปนะครับอย่าง Hybrid Tech คันนี้เนี่ยคุณจะได้สปอยเลอร์ทรง ducktail ติดตั้งมานะครับผมในรุ่นไฮบริดธรรมดาจะไม่มีในรุ่นเทอร์โบก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับมีเฉพาะ Hybrid Tech เท่านั้นนะผมถึงจะได้สปอยเลอร์ทรง ducktail ติดตั้งมาให้มันดูสปอร์ตซีดานนะครับดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมไฟท้าย LED สวยงามมากๆนะผมโคมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีน้ำเข้าไม่มีแมลงนะครับมีกล้องด้านหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับอย่างที่บอกความปลอดภัยความสะดวกสบายเข้ามาเต็มเลยนะครับด้านล่างก็จะมีการตกแต่งในส่วนของชุดโครเมียมนะครับด้านซ้ายด้านขวาเพิ่มความสวยงามเรียบหรูนะครับเปิดที่ฝากระโปรงคุณก็จะเห็นพื้นที่การวางของนะครับผมนี่ตรงนี้นี่นะฮะพื้นที่การวางของเขาก็จะเป็นแบบเรียบไปเลยนะครับตรงนี้คือเขาย้ายชุดแบตเตอรี่ที่เป็นแบตลิเธียมขนาด 1.63 กิโลวัตต์ชั่วโมงไปไว้ที่เบาะคนนั่งด้านหลังแล้วนะครับผมก็ทำให้พื้นที่การวางของอะไรก็มีเยอะขึ้นนะครับผมและเบาะยังสามารถพับเพิ่มพื้นที่การจุของได้อีกหากมันไม่พอนะครับจะมีสลักให้ดึงอยู่ตรงนี้คุณก็สามารถดึงแล้วก็ดันของเข้าไปนะครับเพื่อวางของอะไรให้มันเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ด้านล่างยังมีกล่องเก็บของนี่นะฮะมีกล่องเก็บของตรงนี้ ก็ทำให้เก็บของได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น จะใส่เป็นผ้าเช็ดรถ น้ำยาเคลือบเงา หรือว่าแชมพูล้างรถอะไรแต่ต่างๆนานาหรือว่าเครื่องมือช่างของคุณผู้ชาย ก็ใส่ในกล่องนี้ได้นะผมพื้นที่ด้านบนก็จะเอาไว้วางกระโปรงกระเป๋าอะไร ก็แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับผมก็เพิ่มความอเนกประสงค์เข้าไปอีกนะครับฝาท้ายเป็นแบบธรรมดา ไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมเวลาปิดก็ใช้มือดันแบบนี้นะครับผมสีสวยเดิมบางนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยสภาพสีคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ มาดูคันจริงไม่ผิดหวังแน่นอน เราไปดูด้านในต่อครับ เรามาต่อที่ด้านในนะครับ ภายในของ Honda Accord Gen 10 Hybrid Tech นะครับผมด้านในเบาะก็จะหุ้มเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับผมนี่เป็นหนังสีน้ำตาล ดูแบบหรูหราพรีเมียมมากๆนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีที่ด้านหลัง lumbar support ตรงนี้ให้นะครับ ก็ถือว่าโอเค มีถุงลมนิรภัยให้รอบคันเลยนะผมความปลอดภัยนี่คือมาเต็มๆเลยนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกันนะครับผมเดินตะเข็บตัดเย็บมาได้อย่างประณีตสวยงามนะมี paddle shift นะครับในการที่จะขับรถให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีในส่วนของ adaptive cruise control นะฮะแบบ low speed นะผมถึงจุดหยุดนิ่ง แต่จุดนิ่งไม่ได้นานนะครับผมถ้าหยุดนิ่งนานๆ ระบบจะตัดการทำงานนะครับมีตัวควบคุมพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนนะครับปุ่มควบคุมตัวรถที่อยู่ในกลางเลนตรงนี้ ก็เป็นระบบที่ช่วยความปลอดภัยนะผมเวลาเราเผลอแบบหลับในอย่างเงี้ยระบบพวกนี้มันช่วยเราได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ระบบที่ดึงพวงมาลัยกลับเนี่ยนะความเร็วที่เขาจะทำงานเนี่ยคือ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าต่ำกว่านี้ ระบบดึงพวงมาลัยจะไม่ทำงานนะครับ จะมีแค่ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนให้เฉยๆนะครับผมนี่ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะในส่วนด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับผมรับสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง Siri ก็มีให้ครบหมดเลยนะผมแน่นอนว่าถ้ามีระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri ก็ต้องมีในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto นะผมตรงนี้เครื่องเล่นเขารองรับหมดนะมาตรวัดเรือนไมล์นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าจอสีเลยนะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามมากๆ ด้านขวายังเป็นเข็มอยู่นะเป็นเข็มมาตรวัดเรืองแสงนะครับผมคันนี้วิ่งมา 85,375 กิโลนะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะนะในส่วนของรถที่เป็นไฮบริดระบบความปลอดภัยก็เปิดการใช้งานหมดเต็มรูปแบบนะครับผมมันก็จะมีแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์เลยหน้าวัดมาตรวัดสวยงามมากๆนะครับผม ระบบไฟหน้านะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับนี่เปิดปิดอัตโนมัติมีให้นะผมมีระบบ auto high beam ด้วยนะ จริงๆแล้วนะผมแล้วก็นี่ปุ่ม Honda Lane Watch อยู่ทางด้านขวานะครับผมก็สามารถที่จะเรียกดูชุดกล้องทางด้านซ้ายได้นะครับลงมาที่ด้านขวาคนขับก็จะมีปุ่ม Start นะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆ เยอะแยะยุบยับมากมายไปหมดเลย ไล่มาก็คือระบบ VSA นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพ Parking Sensor ระบบความปลอดภัยรอบคัน ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับผมเวลาเราเป็นโหมดไฮบริดเนี่ยรถมันจะเงียบนะครับเวลาเราเข้าใกล้วัตถุอะไรต่างๆก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับผมปิด Head Up Display นะครับผมปรับระดับสูงต่ำ Head Up Display ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับแล้วก็ดู trip นะครับ trip A trip B เพิ่มแสงหน้าปัดมาตรวัดก็อยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็ให้ option มาค่อนข้างครบเลย สวิตช์กระจกฝั่งคนขับนะครับผมก็จะเป็นกระจกอัตโนมัติ เฉพาะบานคู่หน้านะผมบานคู่หลังจะไม่ใช่อัตโนมัตินะฮะแล้วก็มี Memory จดจำเบาะนะครับให้ 2 ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่พักแขนก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลบุนุ่มมาแบบนี้ เดินตะเข็บตัดเย็บด้วยสวยงามมากๆ งานประณีตนะครับผมรถประกอบไทยเนี่ยงานตัดเย็บงานประกอบอะไรพวกนี้ก็จะประณีตนะครับผมนี่แล้วก็ตกแต่งลายไม้นะครับผมสวยงามเลยนะนี่ทีนี้เรามาดูตรงเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นของเขาเป็นหน้าจอสัมผัส นี่แบบนี้มีระบบแผนที่นำทางนี่ฮะแผนที่นำทางก็ของ Honda นะครับผมแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตาเขานะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะผมดูสามารถที่จะเรียกดูแบบ Google Map ได้ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะผมแล้วก็ฟังเพลงผ่านพวกแอป Spotify JOOX อะไรพวกนี้ก็ฟังได้นะครับผมนะมี USB ให้ 2 ช่องนะครับแล้วก็ดูชุดกล้องรอบคัน ตรงนี้ก็จะมีส่วนของกล้อง 360 องศานะแล้วก็มีกล้องมองหลังมองหน้านะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ในส่วนของ Parking นะครับเป็น Parking Assist ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะกดตัว P นะครับผมแล้วก็เลือกช่องจอดได้นะผมนี่มันจะมีโหมดให้คุณเลือกนะฮะ ถอยหลังเข้าซองแบบในลานจอดรถนะครับผมหรือว่าจอดแบบแนวขนานนะครับผมก็คือแบบประมาณจอดเทียบฟุตบาทนะครับผมก็มีให้คุณเลือก แล้วก็มีโหมดเพิ่มเข้ามานะผมที่ Odyssey เขาไม่มีนะคือโหมดออกจากซองนะครับนี่มีโหมดออกจากซองให้ด้วยก็ตรงนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ใส่เข้ามาให้นะผมเวลาใช้งานก็ไม่ยากนะผมกดโหมดปุ๊บ ใส่เกียร์ D เดินหน้านะผมเวลาเขาเจอช่องเนี่ยนะตัวที่เป็นรอยปะเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว คุณก็กดยืนยันนะผมไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับกดยืนยันนะครับผมแล้วระบบเขาก็จะให้คุณปฏิบัติตามคำสั่งเขาอย่างเช่น ใส่เกียร์ D เดินหน้า พอถึงที่หมายปุ๊บเราก็เหยียบเบรกแล้วก็ใส่เกียร์ R แล้วก็ถอยหลังเองนะผมพวงมาลัยของเขาเนี่ยมันจะหักหมุนของเขาเองนะผมเราแค่คอยดูระแวดระวังสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวพวงมาลัยเขาจะควบคุมเข้าซองเขาเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นระบบของเขาใช้งานไม่ยากนะฮะใช้งานไม่ยากใช้งานง่าย ๆเลยนะครับลงมาจากเครื่องเล่นตรงนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นะครับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาหน้าจอดิจิตอลการดีไซน์สวยงามมากๆ ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ ลงมาอีกตรงนี้ก็จะมี Wireless Charge มีช่อง USB เอาไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเช่น Apple CarPlay Android Auto นะครับผมก็ผ่าน USB ตัวนี้แล้วก็มี Outlet 1 ช่อง Wireless Charge อยู่ตรงด้านล่างเนาะ คันเกียร์เป็นถุงหนัง หัวเกียร์หนังนะครับ เป็นเกียร์ ECVT นะครับผม ECVT ของ Honda Accord เนี่ยจะไม่ใช่เป็นชุดเกียร์เหมือน Camry นะ ของ Accord เนี่ยจะเรียกว่าเกียร์มันก็ไม่เชิงนะฮะมันไม่ใช่เกียร์นะครับมันเป็นการใช้มอเตอร์ส่งกำลังโดยตรงเลยนะครับผมในส่วนของ Generator แล้วก็ Drive Motor เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน มันจะมีอยู่ 2 ตัวที่อยู่ด้านในนะครับผมตัวหนึ่งเป็น Generator อีกตัวหนึ่งเป็น Drive เป็นมอเตอร์ Drive นะครับผมก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนนั่นแหละนะฮะมันก็จะทำงานอยู่ในอันเดียวกัน มันไม่ใช่เกียร์นะครับมันไม่ใช่เกียร์มันใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนตรงนี้ข้อดีก็คือทำให้อัตราการเร่งดีมากๆนะครับผมเครื่องยนต์แทบจะไม่ต้องทำงานเลยนะผมและแบตเตอรี่ที่เขาขนาดใหญ่ถึง 1.63 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของโหมด EV ได้นานขึ้นนะครับนานกว่า Accord เอ้ยนานกว่า Camry Camry มันแค่ 6.8 แอมป์ชั่วโมงใช่ไหมแต่เนี้ยมัน 1.63 กิโลวัตต์ชั่วโมงมันเยอะกว่า ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนแบบรถไฟฟ้าได้นะครับผมทำให้อัตราการเร่งอะไรมันก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับผมเพราะว่าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ส่งกำลังแบบโดยตรงเลย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีของ Honda Accord เขานะครับ ลงมานะครับผมก็จะมี Econ มี Sport นี่ให้คุณได้เลือกใช้งานมี EV Mode นะครับผมเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะฮะมีให้ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติ มีหลังคาสลูปไฟฟ้า มีที่ใส่แว่นตา มีไฟส่องสว่างที่เป็น LED ที่บังแดดตรงนี้ก็มีไฟส่องแต่งหน้านะครับผมนี่ออปชันก็ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับให้มาเยอะมากๆเลยนะผมแล้วก็เบาะได้นั่งสบายมากๆ คือตัวเบาะเนี่ยนั่งได้สบายมากๆ เบาะตัวใหญ่นะครับผมเป็นเบาะแบบดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนิดๆนะผมตัวใหญ่กระชับลำตัวต้นขานะผมฐานรองนั่งก็แทบจะถึงข้อพับเลยนะผมเป็นเบาะที่นั่งแล้วรู้สึกโอเคมากๆนะผมพวงมาลัยจะค่อนข้างเบานะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบความคม ความกระชับของพวงมาลัยต้องการความหน่วงกว่านี้เนี่ย Honda Accord อาจจะไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่าพวงมาลัยเขาค่อนข้างเบามาก เวลาเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะพวงมาลัยเขาจะเบานะผมมันจะทำให้ควบคุมรถไม่ได้ดั่งใจนะครับผมเข้าใจปะคือถ้าคนที่ชอบขับรถเร็วๆอ่ะพวงมาลัยมันต้องหน่วงนิดนึงคมๆหน่อยๆนะผมแต่นี่มันเซ็ตออกมาให้เป็นแบบรถบ้านนะครับมันก็จะมีพวกรอบฟรีนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะผมแต่โดยรวมแล้วขับดีมาก ช่วงล่างจะนุ่มกว่าตัวเทอร์โบนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวรถอะไรมันก็หนักกว่านะการเซ็ตช่วงล่างอะไรก็แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็ตัวคันนี้เนี่ยที่เป็น Gen 10 เนี่ย ground clearance มันต่ำนะครับผม ground clearance แค่ 130มิลลิเมตรใช่ไหมประมาณ 130มิลลิเมตรเองซึ่งมันต่ำกว่า Camry อีก Camry มัน 140 มิลนะครับมันต่ำกว่า Camry ประมาณ 10 มิลนะซึ่งค่อนข้างเยอะนะสำหรับ ground clearance 10 มิลเนี่ยนะครับทำให้จุดศูนย์ถ่วงอะไรมันก็มั่นคงกว่านะผมอันนี้ต้องมาลองขับดูนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้านะผมจะดูด้านท้ายนะฮะนั่งเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันด้านท้ายอุ้ย อย่างแรกเลยนะ ที่สัมผัสได้เลยคือพื้นที่มันกว้างมาก มันกว้างกว่า gen ก่อน gen 9 กว้างกว่า gen 9 เพราะว่าตัวถังอะไรมันยาวกว่านะครับผมดูพื้นที่ขาเนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะ เหลือเยอะมากจริงๆนะครับผมเนี่ยมีม่านบังแดดด้านข้าง มีม่านบังแดดด้านหลัง ก็มีให้ครบหมดเลยนะครับผมด้านหลังไม่มีม่านบังแดดนะฮะต้องขออภัยด้วย ด้านหลังนี่จะเป็นในส่วนของลำโพง sub ลำโพงต่างๆนะครับผมนี่ก็จะมีให้แต่ม่านไม่มีด้านหลังนะอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ มีแค่ด้านข้างให้เท่านั้นนะผมที่พักแขนไม่มีล็อกนะ ที่พักแขนเขาไม่มีล็อกเขาวาง turn อยู่บนเบาะนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามันต่ำไปนิดนึงนะผมมีที่วางแก้วน้ำ2แก้ว มีช่องแอร์มีปลั๊กไฟชาร์จแบตนี่นะครับผมเป็นปลั๊ก Type A 2 ช่องเอาไว้ชาร์จไฟนะครับ ก็ถือว่าด้านหลังนี่นะเอาตรงนะ ส่วนตัวนะ ถ้า คุณเป็นคนขับ Accord เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ขับสนุกมาก เพราะว่าอย่างที่บอกใช้มอเตอร์ในการส่งกำลังมันตอบสนองไวนะครับ เหมือนขับรถไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยนะออปชันเขาถือว่าน้อยนะ ถ้าเป็นรถขนาด D segment หรือว่าเทียบกับ Camry โดยตรงเลยนะ เป็น Camry Hybrid Premium เลยนะ ด้านหลัง Camry จะหรูกว่า จะมีออปชันให้เล่นเยอะกว่านะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะหลายๆท่านก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมว่าชอบแบบไหนนะผม แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ากว้างศีรษะมีเหลือนะครับ ขามีเยอะนะฮะแต่ฟังก์ชันน้อยไปหน่อยสำหรับด้านท้ายนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของภายในนะผมแล้วก็เบาะต่างๆเนี่ยสภาพสวยมาก เบาะสภาพดีมากๆคันนี้นะครับผมมาดูด้วยตาตัวเองดีกว่านะผมถ้าผมพูดไปอาจจะไม่เชื่อนะครับมาดูด้วยตาตัวเองไม่ผิดหวังแน่นอนนะเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาต่อที่เครื่องยนต์นะผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะครับผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะผมพละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 215 แรงม้านะครับผมถ้าเทียบแรงม้ากับคู่แข่งอย่าง Toyota Camry นะฮะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะถ้าแรงม้ารวมนะครับผมแต่จุดเด่นของ Accord ก็คือระบบไฮบริดแบบ IMMD นะผมหรือว่า Sport Hybrid คืออย่างที่บอกไปนะผมตัว Accord เนี่ยเขาใช้ Sport Hybrid นะครับผม IMMD นะผมเวลาการขับขี่ต่างๆเนี่ยส่งกำลังมันจะสนุกสนานมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เกียร์ในการส่งกำลังไม่ได้ผ่านชุดเกียร์นะผมเวลาเรากดคันเร่งนะผมตัวส่งกำลังไปที่ล้อเนี่ยคือมอเตอร์เลยเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับผมเครื่องยนต์มีหน้าที่เพียงแค่ช่วยเสริมกำลังให้กับมอเตอร์ แล้วก็ช่วยปั่นไฟเพื่อให้แบตเตอรี่มีไฟประจุเก็บอยู่ในแบตเตอรี่นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เจ้า Honda Accord เนี่ยจะเป็นรถที่ขับสนุกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมอัตราการเร่งดีมากๆ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับถ้าคุณขับใช้งานในเมืองนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเขาแทบจะไม่ติดทำงานเลยนะเอาจริงเวลาขับในเมืองนะครับผมตัว Camry เนี่ยมันจะมีเครื่องยนต์ติดสลับกับตัวมอเตอร์นะครับผมเพราะว่า Camry นะครับผมการทำงานของไฮบริดเนี่ยคือเครื่องยนต์ส่งกำลังไปที่เกียร์นะครับหรือว่ามอเตอร์ก็ต้องส่งกำลังไปที่เกียร์นะผมในการขับเคลื่อนนะผมเวลาเราขับในเมืองเนี้ยอัตราการบริโภคมันอาจจะดูไม่หวือหวามากนะครับผมแต่เขาทำมาแบบ balance ทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองอัตราการบริโภคจะเฉลี่ยเท่ากันนะผมประมาณ 20 กว่ากิโลต่อลิตร แต่เจ้า Honda Accord เนี่ยถ้าคุณใช้งานในเมืองนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 28-29 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมันประหยัดมากๆนะผมและถ้าคุณขับนอกเมืองเนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมันมันจะตกลงมา ถ้าคุณขับเดินทางนะผมอย่างขับข้ามจังหวัดนะฮะขับเดินทางเวลาช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยอัตราการบริโภคน้ำมันของเจ้า Accord Hybrid เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรนะผมถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็คืออย่างนี้อธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าเวลาขับเคลื่อนเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ถูกต้องไหมเขาใช้มอเตอร์ แล้วทีนี้เวลาเราขับไปในระยะยาวๆนะครับแบตเตอรี่ประจุไฟมันเหลือน้อยเครื่องยนต์ก็ต้องติดทำงานเพื่อปั่นไฟใช่ไหมปั่นไฟส่งกำลังส่งไฟไปที่แบตเตอรี่เพื่อส่งกำลังมาที่มอเตอร์ในการขับเคลื่อนต่อนะครับผมตรงนี้เนี่ยเวลาเราขับเดินทางไกลเครื่องยนต์มันจะติดทำงานบ่อย มันก็เลยทำให้กินน้ำมันนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อ ที่แบบได้เปรียบเสียเปรียบระหว่าง Camry Hybrid กับ Accord Hybrid นะผมถ้าคุณชอบความเสถียรชอบ ความประหยัดน้ำมันทั้งในเมืองนอกเมืองที่มันเท่าๆกันนะครับ Camry เนี่ยจะตอบโจทย์นะครับผมการส่งกำลัง ระหว่างเครื่องยนต์ไปมอเตอร์เนี่ยมันจะ smooth มันจะไม่มีอาการสะดุกสะอึกอะไรให้เรารู้สึก แต่ Honda Accord เนี่ยจะเน้นเรื่องของการขับขี่ที่สนุกสนาน การใช้งานในเมืองที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมแต่ถ้าขับเดินทางไกลๆนะครับผมตรงเนี้ย Accord มันจะกินน้ำมันได้ด้อยกว่า Camry อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะบอกให้ฟังกันนะครับผมก็มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับผมถัดมาในเรื่องของโครงสร้างแล้วกันนะครับคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยมากนะครับผมสวยไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยดมแลกเกอร์ทินเนอร์เอางี้ดีกว่าสีเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะไม่มีการทำสีเลยนะครับผมคันนี้นะสีเดิมโรงงานทั้งคันสีเดิมบางนะครับผมแล้วก็ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับสภาพนี่คือแบบกริบๆเลยอะสีไม่มีแบบสะเก็ดหินไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับผมเดี๋ยวเอามาขัดเคลือบลงน้ำยาขัดเงาเพิ่มเติมเนี่ยนะคันนี้ก็คือแบบเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยแล้วดูห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากไม่มีคราบขี้โคลนไม่มีคราบฝุ่นไม่มีคราบความสกปรกหรือว่าคราบน้ำมันเครื่องที่เวลาเราเปลี่ยนถ่ายแล้วมันเลอะเปื้อนนะครับคันนี้สวยงามมากๆจริงๆนะครับผมท่านใดที่กำลังหา Accord Gen ใหม่ๆราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดง 500,000 บาทนะครับแนะนำมากๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้แล้วเป็นตัวท็อปสุดด้วยคุณได้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่แบบเต็มรูปแบบทั้งตัว Honda Sensing ที่แบบแทบจะตัวท็อปแล้วนะครับผมเป็นแบบ low speed นะผมถึงจุดหยุดนิ่งแต่ไม่ได้แบบหยุดนิ่งนานๆนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวควบคุมตัวรถที่อยู่ในเลนกล้องรอบคันระบบช่วยถอยจอดอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาใส่มาให้ใน Honda Accord Gen นี้เนี่ยแบบเยอะมากๆจริงๆนะผมถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมในราคา 1,299,000 บาทท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 0901011019 รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมาทดลองขับดูก่อนก็ได้ว่าชอบไม่ชอบอย่างไรหรือว่ามีประสบการณ์ในการใช้รถก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมกอล์ฟ ภาคศิริวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ